สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูเป็นรถกระบะนะครับ Isuzu นะครับ ดีแม็ก ตัวนี้นะครับเป็นสีฟ้านะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะ เออเราก็พูดกันตามตรงเลยว่าสีที่ฝากระโปรงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะร่อนหน่อยนะครับ เพราะว่ารถก็เป็นรถที่ใช้งานนะครับไว้วิ่งใช้งานอยู่นะครับแล้วก็กระทะ นะครับด้านหน้ากับด้านหลังจะคนละสีกันแต่ทีนี้เดี๋ยวกระทะด้านหลังนะครับล้อด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะทาเป็นสีบอลนะครับทากลับเป็นสีบอลนะ นี่ครับสภาพ ดูสภาพรวมๆก่อนนะครับ นี่ ก็ดูภายในนะครับ คือรถคันนี้มันเคยมันเคยแบบเป็นรถที่ตีเครื่องเสียงมาก่อนนะ นี่ครับ แต่ว่าระบบเครื่องระบบอะไรพวกนี้ไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ นะครับ ก็สตาร์ททีเดียวก็ติดนะครับ ชิงเดียวครับก็ติดเลย ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวทีนี้เรามาคุยรายละเอียดกันนะครับ คือเนื่องจากว่า ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วผมก็ได้ ขายนะครับปล่อยขายเป็นกระบะมิตซูสตาด้านะครับไปหนึ่งคันนะแล้วก็จะมี เมื่อเร็วๆนี้ก็จะเป็น Toyota Mighty X นะครับ ของญาติกันมาฝากขายนะครับแต่ว่าก็ได้ขายไปแล้วทั้งสองคันนะครับ แล้วคันนี้นะครับคันนี้นะครับผมก็จะนำมาขายอีกเช่นเคยนะครับที่นำมาขายนะครับเนื่องจาก ที่จอดรถไม่ค่อยมีนะครับแล้วรถมีหลายคันนะครับแล้วก็รถเป็นรถที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับแต่ทีเนี้ยจะขายนะครับก็คือขายอย่างไรนะครับ รถเนี่ยผมได้เอาไปให้ทางเอ่อบริษัทนะครับไฟแนนซ์นะครับเอกชนนะครับตีราคานะครับทางไฟแนนซ์เนี่ยเขาได้ตีราคามาให้ผมนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับเราพูดกันตามตรงเลยนะครับเอาแบบว่าตามความเป็นจริงเลยเขาตีราคามาที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ผมจึงจะขายราคานะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับมันจะมีช้อยให้เลือกก็คือ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากได้นะครับแต่ ไม่มีเงินสด เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ สามารถมาโอนนะครับมามาตัดโอนนะครับจากจากผมเนี่ยจากเล่มของผมเนี่ยไปเป็นออของท่านผู้ชมนะครับที่ต้องการได้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพอเล่มได้ประมาณสิบห้าวันนะครับก็เอารถเนี่ยนะครับไปเข้ากับสินเชื่อให้ผมนะครับแล้วก็นำเงินก้อนนั้นนะครับมาให้ผมนะครับแต่ทั้งนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่ต้องการจะจะซื้อนะครับ ต้องออกค่าใช้จ่ายในการดำเนินการค่าโอนเองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับที่ผมไปถามมาแล้วนะ และถ้าเกิดต้องการคอกนะครับเพราะรถคันนี้ปกติมันก็จะใส่คอกนะ มันก็จะใส่คอกอยู่ถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการคอกนะครับผมก็จะใส่คอกให้ล้อนี่เป็นกระทะผ่านะครับใส่มาก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะครับเนี่ยล้อเนี่ย นะครับแล้วก็ คือ ไม่มีเงินเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือถ้าไม่มีเงินก้อนนะครับก็หาเงินโอนมาหาเงินมาใช่ไหมครับแล้วก็โอนเป็นชื่อของท่านผู้ชมพอเสร็จปุ๊บก็เอาไปเข้าพอไปเข้าเสร็จปุ๊บก็นำเงินมาให้ผมแต่ถ้าเกิด เอ่อมีเงินสดก็สามารถมามาเอารถไปได้เลยครับแล้วก็โอนไปได้เลยแล้วก็ภาษีนะครับเดี๋ยวดูตัวป้ายทะเบียนภาษีนะ ก็จะขาดอยู่ที่ อันนี้หกสี่นะครับมันจะขาดอยู่ประมาณเดือน มีนานะครับมีนา เอ่อตัวภาษีนะครับตัวพรบนะครับผมต่อให้อันนี้ผมจะออกค่าใช้จ่ายให้ผมจะต่อให้นะครับก็คือถ้าเกิด ซื้อเงินสดก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถ้าเกิดเอาไปเข้าไฟแนนซ์ก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหมือนกันแต่ว่าต้องต้องออกค่าโอนเองนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ารถเนี่ยผมได้นำไป ตีราคามาแล้วเบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับที่เขาเอ่อสามารถจัดให้เราได้นะครับ ผ่อนนะครับถ้าเกิดเข้าไป เจ็ดหมื่นห้าพัน เนี่ยผ่อนอยู่ที่ สองพัน ต้นๆนะครับ สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย เองนะครับแต่ว่าก็อาจจะผ่อนนานหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะหารถไปใช้งานนะครับ เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานครับเพราะว่า ล้อหรืออะไรพวกนี้เนี่ยแหนบเหนือพวกนี้ผมได้เสริมมาเรียบร้อยแล้วใบทะเบียนนะครับต่อ ต่อเข้าเล่มอย่างถูกต้องเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปแก้หรือไปอะไรเลยข้อเครื่องนี้ก็คือต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เผื่อท่านผู้ชมกำลังหารถใช้งานอยู่นะครับก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะครับไว้ที่ ในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็ท่านใดติดต่อมาก่อนนะครับผมก็จะขอ นัดเป็นคนเอ่อเป็นคนๆเป็นเจ้าๆไปนะครับอย่างเช่นสมมุติมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งติดต่อมาขอซื้อก่อนผมก็จะต้องเคลียร์ให้จบไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่า รถขายได้แล้วผมก็จะมาตอบในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับว่ารถขายได้แล้วเหมือนคันที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่มีใครเอาก็สามารถ ท่านผู้ชมก็สามารถโทรมาสอบถามได้อ่าไม่เป็นไรครับก็คลิปนี้ผมก็ขอ ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ